นานา 365 Day สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เลยจะพาไปชมบอนสีกันต่อค่ะ ชนิดนี้นะคะเขามีชื่อเรียกว่าฮกหลงค่ะ ซึ่งเป็นไม้มงคลนะ ชื่อเขาเนี่ยเป็นมงคลเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทราบไหมว่าฮกหลงเนี่ยแปลว่าอะไร มังกรมงคลนะคะ นี่ควรที่จะแบบปลูกเลี้ยงไว้นะ เพราะว่า ชื่อมงคลแล้วก็ลวดลายที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะเราได้มาแล้วเราก็มาทำการลงปลูกที่ดินนะคะ เพราะว่าตอนได้มารู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเลยนะ ทีนี้มาดูที่ดินของเราค่ะ ณ จุดนี้เนี่ยเราสังเกตว่าปลูกอะไรก็ขึ้นสวยไปหมดเลยค่ะ ดูดินนะ จะเห็นได้ว่ามีความชุ่มชื้นตลอดเวลาเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เอาต้นไหนมาลงอ่ะ คือทิ่มๆไว้อะค่ะ ก็งามหมดเลยอะเนี่ยเห็นไหมคะ อย่างต้นนี้ที่แรกมาคือแบบว่าเหี่ยวเฉาเหลืองเลยนะคะ ทั้งสองต้นเลยตอนนี้ฟื้นตัวแล้วแล้วก็สวยด้วยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละ ควรจะเอามาลงดินบ้าง เพราะว่ามีในกระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะทดลองมาปลูกแบบลงดินบ้างนะคะ ดินน่าจะโอเคอยู่ นี่ตอนแรกที่ได้มาจะเป็นใบสีนี้ค่ะ สียังไม่กัดนะ สีก็อาจจะออกเขียวๆหม่นๆนะคะ รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ นะคะ ทั้ง 2-3 ใบเลยค่ะนะเลี้ยงในกระถางมาสักระยะหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลยเอาละตรงนี้แหละ ปรากฏว่าพอลงได้สักระยะหนึ่งนะคะ เป็นไงล่ะ 3 ใบนะคะ ที่ขึ้นมาใหม่เห็นไหมทุกคนว่าสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับฮกหลงของเรานะคะ ถ้าตอนเล็กๆเนี่ยใบเขาจะเป็นสีเขียวนะทุกคน ใบจะยังไม่กัดสีนะคะ จะดูยังไม่ออกนะสำหรับลวดลายของเขาว่าจะเป็นแบบไหน แต่พอสักระยะหนึ่งนะคะ เขาจะกัดสีเป็นใบสีชมพูนะเนี่ยพอมาลงตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่ามีหลอดแทงขึ้นมาใหม่อีกแล้วค่ะ รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ แสดงว่าตรงนี้ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความชุ่มชื้นเหมาะกับเขามากนะ แต่ว่าอย่าไปอยู่กลางแจ้งเกินไปนะคะ ใบเขาจะแบบว่าหมาดไหม้ได้ค่ะ ต้องอยู่แบบร่มรำไรนะคะ อากาศร้อนชื้นหรือว่าชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมกัดสีแล้วเป็นสีชมพูค่ะ สวยเลย ลายเริ่มมาแล้วนะคะ กับอีกใบหนึ่งใบนี้เป็นใบน้องใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นยังไง สีชมพูเยอะเลยนะคะสำหรับบอนสีฮกหลงของเราค่ะ ก็จริงๆไม่มีอะไรมากนะ วิธีการปลูกเลี้ยงก็ให้เข้ากับ สภาพอากาศของเขานะคะ ที่เขาชอบเท่านั้นเอง เขาก็จะเติบโตสวยงามนะคะสำหรับบอนสีต่างๆค่ะ สวัสดีค่ะ